อยู่ในชีวิตที่เหลือของเธอได้ไหม อยากในชีวิตที่เหลือของเธอได้ไหม
ขณะนี้คุณอยู่กับช่องข้าวหอมชาแนล ขอนำเสนอวิดีโอใหม่ประจำวันนี้ค่ะ
น่ารัก พีทกันตพรแก้มบุ๋มปรียาดา ออกมาสาดความหวานไม่มีพักทำคนโสดตายเรียบ เป็นอีกหนึ่งคู่รักที่หวานไม่มีพักนะคะสำหรับนางร้ายไทยแลนด์แก้มบุ๋มปรียาดา และก็แฟนหนุ่มนักธุรกิจพีทกันตพรทายาทเครือโรงพยาบาลเอกชนชื่อดัง ซึ่งแฟนหนุ่มพีทกันตพรหนุ่มสุดอบอุ่นที่แฟนๆนะคะต่างบอกเป็นเสียงเดียวกันว่าเป็นคนมีคนเดียวในโลกจนได้ฉายาพ่อหนุ่มไมโครเวฟผู้ชายที่อบอุ่นที่มีด้อมแก้มพีทจำนวนมากนะคะที่อยากเห็นไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตของพวกเขาที่มักจะมีโมเมนต์น่ารักน่ารักหวานปนอบอุ่นชวนให้ยิ้มตามออกมาให้ได้ติดตามกันตลอด ล่าสุดนะคะทั้งคู่เนี่ยก็มาสาดความหวานผ่านไลฟ์ให้แฟนด้อมแก้มพีทนะคะ ได้ยิ้มที่เห็นในความน่ารักของพวกเขาอีกแล้วค่ะ เรานะคะไปชมในความคลั่งรักไม่มีแผ่วของพวกเขากันค่ะว่าจะคลั่งรักขนาดไหน
169
ปกติ 169 บาท วันนี้เอาไปเลยพิเศษแล้วก็จะส่งให้ฟรีด้วย
อ๋อก็มี
ใช่
หา หิวเหรอพี่พีท ไลฟ์เหนื่อยเหรอคะเมื่อกี้ พี่พีทไม่เคยกินตอนดึกขนาดนี้เลยนะ หิวข้าว
ตะกร้าอายไลเนอร์พี่พีตะกร้าอายไลเนอร์มา
ตะกร้าอายไลเนอร์
มาเร็วๆสิตะกร้าอายไลเนอร์มา
ตะกร้าอายไลเนอร์มาครับ
วางสิตะกร้าอายไลเนอร์มันมีอะไรบ้างเร็วๆมันมา
ตะกร้าอายไลเนอร์
นาทีทอง7 นาทีนะทุกอย่าง
เร็วๆตะกร้าอายไลเนอร์พี่พีตะกร้าอายไลเนอร์มา
ตะกร้าอายไลเนอร์
มาเร็วๆสิตะกร้าอายไลเนอร์มา
ตะกร้าอายไลเนอร์มาครับ
วางสิตะกร้าอายไลเนอร์มันมีอะไรบ้างเร็วๆมันมา
ตะกร้าอายไลเนอร์
นาทีทอง7 นาทีนะทุกอย่าง
เร็ว
พวกเขาช่างมีกันและกันจริงๆ เป็นคู่รักที่มีรสเปรี้ยวหวานปนฮาจนด้อมแก้มพีทนะคะ จะดูกี่ครั้งก็ไม่มีเบื่อ เป็นความรักที่ไม่ต้องปรุงแต่งอะไรมากมาย เป็นความแตกต่างที่ลงตัวนะคะ คงจะเป็นใครไปไม่ได้ นอกจากคู่ของพี่พีทแล้วก็กอบอค่ะ
ในชีวิตที่เหลือของเธอได้ไหม ยังในชีวิตที่เหลือของเธอได้ไหม ยังในชีวิตที่เหลือของเธอ
ฝากกดติดตาม กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ